แซมไซสวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับศิวะ ศรีแก้วมารายงานตัวครับผม วันนี้มาที่สวนชัยรายได้มีสุขครับ มันจะมาลองดักปลาซิวดูนะครับ ซึ่ง สูตรในการทำในการ modify นี่ก็เหมือนของตานายที่ทำนั่นแหละครับ ก็ใช้ขวดของพลาสติกเอามาประกบกันนั่นแหละครับ แล้วก็ใช้ ในส่วนของหัวอาหารปลาแล้วก็รำเนาะ แล้วก็ของผมจะเพิ่มด้วยการใช้กะปิด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันแล้วฮะ ไปกันครับผม นี่คือส่วนผสมของเรานะครับ นั่นก็คือหัวอาหารครับสามอย่างครับ มีกะปิ มีหัวอาหาร แล้วก็
ด้านบน
รำครับผม ขวดของเราครับ ใส่เข้าไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ บีบเข้าไป คือบางคนก็จะกรีดตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปได้แต่ผมใช้วิธีการนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่6อันนะฮะ เดี๋ยวจะลองดูครับผมว่า จะติดเหมือนที่ตานาย ดักหรือเปล่าเนาะ ไปกันครับ นี่ครับ สดๆจริงๆ ต้องตามลุ้นดูครับ ว่าจะเข้าหรือเปล่า ส่วนฝั่งนี้นี่เข้าไปแล้วนะครับผม รวมถึงฝั่งนู้นด้วย ซึ่งตรงนี้นี่ก็จะเป็นเขาให้อาหารปลาแล้วก็หัวอาหารยังอยู่ครับปลาซิวเลยมาออกมาชุกชุมอยู่ แต่ที่มันมาก็จะมีหลงเข้าไปในนู้นด้วยเนาะ ก็เลยติดตรงนั้นครับ นี่ครับ เห็นนะปลาซิว เยอะมากครับ ออกกันอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะ ยกมาดูครับว่าเป็นเช่นไร นี่ครับผม คืออยู่นะครับ นี่ ก็ยังอยู่ในนี้ด้วย ครับผม ดูทางฝั่งนี้ดูมั้งครับ นี่ครับผม พอได้อยู่ มาแล้วครับผมนี่ครับอีกอันหนึ่งฮะ เป็นโค้กไอ้ขวดสีเขียวๆนี่ก็ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ก็ได้พอประมาณครับ เดี๋ยวมาเทดูหน่อย เขตพื้นที่เรานี่ก็จะเป็นแพเนี่ยนะฮะนี่ครับ ก็จะใส่ในรอบๆนี้เอาลองดูนะครับผมเพราะว่าเห็นปลาซิวเยอะมากเนาะ เพราะว่า ตรงนี้มันเลี้ยงปลานิลด้วยแล้วก็มีปลาซิวก็มากินหัวอาหารด้วยเนาะก็เลยว่า ลองตรงนี้ก่อนเผื่อได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีเนาะ เป็นไงไปกันต่อครับไป นี่ฮะ รอบที่สองครับผม ก็จะมีเข้าอยู่เหมือนเดิมครับ แต่ที่เยอะสุดคือฝั่งนู้นแต่ไม่แน่ใจว่าเข้าหรือเปล่านี่ฮะ เพราะว่าอยู่ข้างๆนั้นเยอะมากครับ ออกันเต็มเลยแต่ข้างในมีอยู่นะฮะมีอยู่ ส่วนรอบข้างฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกแนวของปลานิลครับ ลูกปลานิล ปลาซิวอยู่ตรงนี้ครับเกาะกันอยู่เต็มเลยครับเนี่ย นี่ฮะ ก็มีเข้าอยู่ อีกฟากหนึ่งครับมาฝั่งนี้บ้าง ก็จะเป็น ที่หนึ่งครับนี่ฮะ ก็ติดพอประมาณครับผม แล้วก็นู่นฮะ อีกที่หนึ่ง ซึ่งที่เจ้าของสวนชายไลนี้เขาจะมาหว่านหัวอาหารแต่เช้าครับ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ไม่กินหรือว่ามากินรอบนอกด้วย แต่ข้างในก็มีติดนะครับเพราะว่าน่าจะได้กลิ่นของ กะปิหรือเปล่าอันนี้เดาเอานะครับผม โอเคฮะติดตามผลงานกันครับผม นี่ครับแขกด้านบนเริ่มมาแล้วครับผมนี่ครับ โอเคครับผม ถึงเวลายามรอบที่2กันแล้วนะครับก็ มีอยู่3 4 5จุดนี่แหละเป็นไงเดี๋ยวเรา ไปติดตามกันครับผม รู้สึกว่ามันจะมีติดกันเยอะอยู่นะ ตรงนี้ก็น่าจะโออยู่ โอ้ นี่กระโดดเยอะเลย เนี่ย เทเข้าไป อันนี้ที่ครั้งก่อนนี่จะติดเยอะครับรอบนี้เป็นยังไง โอ้ นี่ครับผม ได้พอประมาณครับตอนนี้ นี่ มา เทสักหน่อยนึง พร้อมแล้วก็เริ่มเลย ใส่กันเข้าไป นี่ฮะ เหลืออีก2อันนะผม โอ้ ฝั่งนี้ไงเงิบ น่าจะเจอแดด นี่ครับผม ประมาณนี้ ไป เทลงไป สุดท้ายฝั่งนู้นครับเดี๋ยวจะไปเก็บเอาเพราะว่าลงยาก อันสุดท้ายครับผม แต่นิดนึง แต่ก็โอเคอยู่รอบก่อนได้เยอะหน่อยไปนะ ไป โอเคครับผม กับดักเรามา6ฮะแต่ดักได้แค่5เดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็ดูผลงานอีกรอบหนึ่งครับไปกัน และนี่ก็คือผลงานของเราครับพอได้1หมกอยู่ครับผม ตัวก็พอประมาณฮะ มีทั้งแบบสดๆแล้วก็มี ที่มันหงายเงือบไปหน่อยๆหนึ่งเนาะ ก็พอ ไปหมกใส่ยอด มะขามเนาะ น่าจะแซ่บๆอยู่เหมือนกัน ลองดูก็คือโอเคครับแต่ก็ สระนี้ก็คือเลี้ยง แล้วก็ให้อาหาร ช่วงเช้าอะไรทุกวันด้วยทำให้บางที ข้างนอกนี่เยอะนะฮะไม่สามารถเข้าไปได้มันก็อิ่มนะฮะจุดหนึ่งครับ สวยๆอยู่พอประมาณครับ เดี๋ยวผม คลิปนี้ แนวทำมาหากิน บ้านๆเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็มาที่สวนชายไร่มีสุขครับตรงนี้ครับ ก็ เป็นแนวเกษตรพอเพียงซึ่งก็ เป็นแนวเกษตรที่ มีโซลาร์เซลล์สูบสระแล้วก็เลี้ยงปลา มีพวกปลานิลปลาช่อนนี่เยอะมากตรงนี้นะครับแล้วก็มีปลาซิวด้วย วันนี้ก็เลยถือโอกาสที่จะมา ลองดูในเรื่องของกับดักของปลาซิวเนาะซึ่งก็ พอได้ผลนะครับก็ได้ประมาณนี้ ไม่มากไม่น้อยนะผมว่ากินกัน3คนก็ถือว่าโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ศิวะ ศรีแก้วขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอกล่าวคำว่าจุงกาเซมไซสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม